อันนี้มาสวนออกมาสวน เหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์
ลุ้นนี่เลย
ไม่เห็นอดุลเลยไม่เห็นใครเลย ก็เลยไม่รู้จะอยู่ยังไง
รักเจ้า
เนาะ อืม อันนี้สวนคุณโกนะคะสวนลุงโก
โกปืนแก๊ป
โกปืนแก๊ป
โกปืนกล
โกปืนกล อ๋อถึงแล้วถึงแล้ว นี่
ขอบคุณมากกระเดา
โอ เค
เอามาพักเรามึงดิ
เรากระเดาเราไปตองมันเขาจับคนเดียว
อันนี้บ้านสวนน้องโกนะคะ ทำบ้านสวนไว้ น่ารักดี เจ้าของร้านเจ้าของบ้าน
หัวด้วย
อันนี้ทัวร์นะคะ
ไม่เลย
อันนี้ทัวร์สวน โอ้ my god
มีน้ำไหลมาตลอด
อืม
อันนี้ขุดในบางเดือน
ทำอะไรมาเลยวะ
ไปเดือนขุด
น้ำ
กระเต็มยัง
คนรักกล้วยเลย พ่อพ่อหลายหมองแล้ว
ต้องเยอะนะ
กล้วยลงมา
พอแล้วกักไปแล้วกักไปใจเจ้าของมัน
หมองคุณไหนว่าจะใช่
นะ
หมองคุณไหน
ว่าผมบอกผมบ่ได้ขุดคว้างเข้าไป
อันนี้จะเห็นว่าปลูกกล้วยไว้ริมล้อริมทางนะคะก็จะมีถนน
ว่างเราแบบนี้ห้อยยังใช่ไหมแต่มันยกขึ้นได้
ที่เลย
เปิด
อ๋อ อันนั้นพ่อได้เอ็นตันเลยเด้อเธอแกแล้วเครื่องนั้นนะ
พอแล้วหลายเครื่องแล้ว
เออนี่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  แม่นเออ พอตัดได้แล้วนี่ พอตัดได้แล้ว
หลายอยู่ที่หาเครื่องอยู่มาได้
อืม โอ้เยอะเลยค่ะ ปลูกกล้วยไว้
เราก็ได้ตัด
อืม
คิดว่าวัด
เฮ็ดหัววัดเลย
อืม อืม บ้านใกล้วัด อ๋อ
ได้ไรทั้งหมด
กี่ไร่
เกือบเจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่โอ้ เยอะอยู่นะ
ล็อกไปล็อกมันดีอยู่เนาะ
มีดอกไม้ของกินเยอะเลยบ้านสวน สวนลุงโก อันนี้มีกล้วย อันนี้กล้วยหอม เครือนี้สุกแล้วล่ะจ้า <laughs> ดอกไม้เขาเรียกดอกอะไรนี่โก สีม่วงนี่เรียกดอกอะไร สวยจัง
นี่ก่อน
ดอกอะไร
พ่วงข้าม
พวงคราม
ข้ามออสเตรเลีย
พวงครามออสเตรเลียนะคะ
มันที่เป็นซุ่มมันเลยเห็นไหมมัน
อ๋อสวยอ่ะ สวยมากเลย
ผมจะปลูกองุ่นครับ
อืม
เอาเสาเนี่ยไปปลูกองุ่น
เออเธอได้ ไอ้องุ่นมาพี่ขอด้วยหน่อย เธอซื้อมายังไง
ยังไม่ได้สั่งต้นพันธุ์เขาอยู่ครับ
เออ พันเท่าไหร่วะ พี่อยากได้สักสองต้น เออ แหม
ปลูกไม่ต่อ
อันนี้ท่อเพื่อนเอามาวางไว้ กำลังจะปลูกองุ่นว่างั้น แต่ยังไม่ได้สั่งพันธุ์มาเลย แต่เตรียมของไว้ละ
ต้นโกโก้
อันนี้โกโก้เหรอ
ครับ นี่อะโวคาโด
อืม โกโก้ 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 ต้องเอาเม็ดมันใช่ปะ
ปลูกไว้ให้มีในสวนครับ
อืม อันนี้อะโวคาโด อันนี้อะโวคาโด อะโวคาโดนะคะ อืม มีทุกสิ่งให้เลือกสรร <laughs> ต้องมาที่สวนลุงโก
เครื่องหวาน
มะเฟืองหวาน อ๋อ
ว่าท่านได้เปิด
อืม